รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง 5 วาไรตี้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ 11นาฬิกา5นาทีโดยประมาณแบบนี้พบกับไหมและวาไรตี้สีสันสดใสค่ะ วาไรตี้ที่จะช่วยชาร์จพลังทำให้เช้าวันจันทร์ของคุณ สดใสไฉไลกว่าวันไหนๆกับรายการช่อง 5 วาไรตี้ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะไหมอยู่ที่ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ค่ะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะ วันนี้เขาได้จัดให้มีงานมอบรางวัลอันทรงเกียรติมากมายหลากหลายรางวัลจริง ๆ ค่ะ และวันนี้นะคะที่ไหมมาอยู่เนี่ยก็คือวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งวันที่ใครหลายๆคนนะคะ จะต้องประทับใจแล้วก็จดจำไปอีกนาน ยิ่งโดยเฉพาะผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ค่ะ เอาเป็นว่าไหมเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่า แล้วก็ลุ้นเหมือนกันนะคะว่าวันนี้ไหมจะเจอใครที่ไหมและคุณผู้ชมคุ้นเคยกันบ้างหรือเปล่าไปค่ะ ซึ่งงานรับรางวัลครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาแบ่งเป็น 2 รอบด้วยกันนะคะ รอบแรกก็คือเวลาประมาณสักเที่ยงครึ่งค่ะ ส่วนอีกหนึ่งรอบก็คือรอบ 5 โมงเย็นหรือว่า 17 นาฬิกานั่นเองนะคะ อย่างตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราอยู่ในรอบรับรางวัลเที่ยงครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นผู้คนที่มากมายเหล่านี้ค่ะ เขาก็เดินทางมารับรางวัลกันหลายรางวัลด้วยกันนะคะ เช่นค่ะ รางวัลแห่งชาติหรือว่าไทยอวอร์ดนะคะ ซึ่งมีการแบ่งรางวัลออกเป็นหลายสาขาด้วยกันนะคะ ต่อมาค่ะเป็นรางวัล Top Beauty Award 2020 ค่ะ ที่มอบให้แก่ผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเพื่อสุขภาพและผลิตภัณฑ์เพื่อความงามนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะก็เป็นรางวัลธุรกิจดีเด่นแห่งปีระดับอาเซียนนะคะ หรือว่า ASEAN Plus Award 2020 Best Bid and Product นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมไหนๆใหม่มาถึงรอบนี้ซึ่งเป็นรอบแรกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใหม่จะต้องขออนุญาตนะคะ ไปบุกตามหาบุคคลที่ใหม่รู้จักเพื่อมาสัมภาษณ์แล้วก็พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในรอบนี้กันค่ะ ไปค่ะ ถือว่าเป็นอีกครั้งค่ะที่เราจะได้เห็นและร่วมเก็บภาพแห่งความภาคภูมิใจยินดีของเหล่าบุคคลจากหลากหลายวงการนักธุรกิจเจ้าของผลิตภัณฑ์ ที่ตบเท้าเข้ารับรางวัลในรอบแรก โดยในรอบแรกนี้ค่ะ งานมอบรางวัลได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านอำพลเสนานรงค์องคมนตรีในรัชกาลที่ 9 เป็นประธานพิธี และมอบรางวัลให้กับผู้เข้ารับรางวัลทุกท่าน นับเป็นความปลาบปลื้มและยินดีเป็นอย่างมากเลยค่ะ
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานประกาศรางวัลในวันนี้นะครับ วันนี้หลักๆมีทั้งหมด 2 โครงการใหญ่ด้วยกันคือรางวัลแห่งเกียรติยศและความภาคภูมิใจ บุคคลตัวอย่างทรงคุณค่าแห่งชาติ แล้วก็อีกหนึ่งโครงการ คือโครงการเสริมสร้างผู้บริหารนักพัฒนาระดับสูง ธุรกิจคุณภาพ มาตรฐาน และผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปีนะครับ
สมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันนั้นมีอายุถึง 22 ปี ได้ดำเนินการในเรื่องของกิจกรรม ที่เป็นการเสริมสร้าง การสร้างกระแสในการพัฒนาคน พัฒนาสังคม รวมไปถึงการพัฒนาเศรษฐกิจ พัฒนาประเทศ
โค้ชกิ๊กสวัสดีค่ะ โอ้โห แสดงความยินดีก่อนเลยนะคะ กับรางวัลธุรกิจดีเด่นแห่งปีอาเซียน รู้สึกยังไงบ้างกับรางวัลนี้คะโค้ช
ก็รู้สึกยินดีนะครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ ไม่เคยคิดเลยนะครับว่าธุรกิจที่เราทำเนี่ยจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆนะครับให้กับสังคมได้ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับตัวผมเองก็ได้เปิดคอร์สออนไลน์ 99 บาทนะครับ คอร์สช่วยชาตินะครับ คือเป็นคอร์สที่ไม่เกี่ยวกับธุรกิจของเรา
แล้วมันเป็นยังไงคะโค้ช
มันเป็นคอร์สที่สามารถทำให้ผู้คนนะครับ ซึ่งเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือนักธุรกิจทั่วไปนะครับ ที่สนใจในเรื่องของออนไลน์เนี่ยสามารถเรียนรู้ออนไลน์นะครับ ได้อย่างจริงจังในราคาที่จับต้องได้นะครับ แล้วในคอร์สของเรานะครับก็อยากเชิญชวนนะครับให้กับนักธุรกิจรุ่นใหม่นะครับ หรือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทั่วไปเนี่ยนะครับ ได้เข้าใจว่าจริงๆ ตอนนี้โลกเปลี่ยนไปแล้วนะครับ สิ่งที่เราทำได้คือแค่ต้องก้าวให้ทันเท่านั้นเองนะครับ หลังจากที่เราสำเร็จแล้วนะครับ ก็แบ่งปันนะครับประสบการณ์แล้วก็วิธีการคืนสู่สังคมครับ
ค่ะสุดท้ายแล้วโค้ชกิ๊กค่ะ มีอะไรอยากจะฝากบอกสำหรับบุคคลที่อยู่เบื้องหลัง แล้วก็ทุกกำลังใจที่ทำให้วันนี้โค้ชประสบความสำเร็จและได้รับรางวัลแบบนี้เชิญค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับ ทีมงานนะครับทุกๆคนนะครับ ขอขอบคุณครอบครัวนะครับ ทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณนะครับบอสทอมมี่อูมี่นะครับขอบคุณบิ๊กบอสพอขอบคุณ The Icon Group นะครับครอบครัว The Icon ทุกๆคนนะครับที่เรียกว่าผลักดันนะครับ แล้วก็ทำธุรกิจนะครับอย่างจริงจังนะครับ แล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กับสังคมนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกนะคะว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหบรรยากาศคึกคักมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญเลยเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่เข้ารับรางวัลวันนี้จริงๆนะคะบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วก็มีรอยยิ้มเยอะแยะไปหมดเลยค่ะน่าปลาบปลื้มแทนจริงๆแล้วก็อยากเห็นนะคะ แฟนคลับของรายการของเรามารับรางวัลแบบนี้ด้วย เอาเป็นว่าวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าหมายจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปติดตามเรื่องอะไรที่น่าสนใจห้ามพลาดนะคะ ทุกๆวันจันทร์ 11 นาฬิกา5 นาทีโดยประมาณทางทีวี5 HD1 กดหมายเลข1กับรายการช่อง 5 Variety วันนี้ใหม่ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ